ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ 15 ตุลาคมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพานท้ายไม้สักนะครับ งานเคลือบสีมะเกลือ ใส่ชุด ร่อง 38 มิลนะครับ วาล์วเยอรมัน เดินร่องให้พร้อมใส่ครับ พร้อมแกะลายหน้าหลังนะครับ ขอบไกอาลูสีดำ อันนี้ก็เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ มีรองแก้มข้างเดียวนะครับ ยิงมือขวา ร่องเกต ร่องรถค้อนนะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ ไม้สักเคลือบสีมะเกลือ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ หรือท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอนะครับทัก ID ไลน์มาได้เลยครับ มีทรงให้เลือกเยอะนะครับ ทรงกำคอทรงมือสอดครับ ใส่หลอด 32 หลอด 35 หลอด 38 แจ้งได้เลยนะครับ เดินร่องให้พร้อมใส่ครับ มีทรงให้เลือกเยอะครับ ทรงกำคอทรงมือสอดนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ราคาไม่แรงครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด รับชมวิดีโอส่งงานถัดไปนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.